สวัสดีค่ะเพื่อนๆ FC และท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน วันนี้มาม่าวันจะมาทำแกงหน่อไม้ค่ะ จริงๆแล้วมาเมืองไทยเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นต้องแกงหน่อไม้หรอกค่ะ <laughs> เดินลงไปข้างล่างก็มีแกงให้เลือกซื้อกินตั้งเยอะตั้งแยะ แต่เห็นหน่อไม้แล้วมันสวยค่ะ ก็เลยอยากจะแกง พอดีว่าที่หน้าคอนโดตอนเย็นเนี่ยเขา สองผัวเมียเขาเอาผักสดๆมาขาย ก็เห็นหน่อไม้สดๆ แล้วก็มีผักใบแมงลักชะอม แล้วก็เห็ดและอะไรต่างๆ ก็เลยนึกอยากกินแกงครั้งแรก เพิ่งมาใหม่ๆ คือแกงเอามาแกงก่อนค่ะ อันนี้นี่ยังไม่ได้ไปตลาดนะคะ แค่ร้านเขาเอามาขายของหน้าคอนโดนี่เองค่ะ เห็นแล้วก็ยังอยากซื้ออยากเอามาแกงเลย ถ้าไปตลาดแล้วจะแค่ไหนเนี่ย <laughs> ได้มาครบหมดแล้วค่ะ เอาน้ำย่านางใส่ต้ม แล้วก็เดี๋ยวจะต้มหน่อไม้สดให้มันสุกให้มันหายขมก่อนนะคะ เพียงแค่เห็นหน่อไม้ก็ทำให้น้ำลายไหลแล้วค่ะ ดูสดมากค่ะ แล้วก็ไม่แพง เพื่อนๆอย่าเข้าใจผิดว่ามาม่าวันมาสอนแกงหน่อไม้นะคะ แค่ว่ามาโชว์ให้ดูว่าชีวิตที่เรากลับมาเมืองไทย แล้วพอเรามาเห็นของไทยๆแล้วโอ้โห วิ่งใส่เลยค่ะ ขณะนี้มาม่าวันก็ได้ต้ม หน่อไม้สดให้มันหายขมสักหน่อยนะคะ แล้วก็ต้มน้ำยานางด้วยให้มันร้อนก่อน เพื่อที่ว่าจะได้ถ่ายหลังจากต้มหน่อไม้เสร็จแล้วจะได้ถ่ายเอาหน่อไม้ไปใส่ที่น้ำยานางค่ะ ดีใจมากเลยค่ะที่มาเจอผักพวกนี้เนาะเอามาแกงใส่หน่อไม้ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรต่างๆ ที่ว่าอยู่เมืองนอกเราไม่ค่อยได้กินบ่อยๆแบบนี้หรอกเครื่องครบ แต่มาที่นี่แล้ววิ่งใส่อย่างที่พูด เวลามาเมืองไทยทีไรเนี่ยก็น้ำหนักจะขึ้นค่ะ น้ำหนักขึ้นเยอะเลย เพราะว่า เห็นอะไรก็น่ากินน่าซื้อน่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ โชคดีที่กินได้ หน่อไม้ต้มสุกแล้วก็น่าจะเอาไปจิ้มกับน้ำพริก หรือไม่ก็น้ำพริกหรือไม่ก็ปลาร้าสับ กินกับข้าวเหนียวก็น่าจะอร่อย สวยงามมากพร้อมกับน้ำย่านาง ใส่เห็ดหลายอย่างค่ะ ก็มีเห็ด ที่เป็นแพ็คสีขาว แล้วก็มีเห็ดหูหนูด้วยค่ะ ใส่เห็ดหูหนูก็จะอร่อยมากค่ะ อย่างที่ว่านะคะเพื่อนๆ ที่หน้าคอนโดเนี่ยเขาก็จะมีอาหารสำเร็จหรือไม่ก็ส้มตำผัดไทย อาหารทุกชนิดที่ขายอยู่หน้าคอนโดนะคะ <laughs> แต่ตอนนี้มาม่าวันขอลองฝีมือตัวเองค่ะ เห็ดก็ใส่ไปแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะเด็ดผัก ผักก็จะมีใบชะพู ผักชีลาว แล้วก็จะมีใบ เมงลักค่ะ จะมาใส่ด้วยกัน ให้มันหอมๆ
จริงๆแล้วเนี่ย เธอต้องเก็บกินสดทุกวัน
ใกล้จะสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ ใกล้จะได้กินแล้ว จะกินกับข้าวเหนียวหรือจะกินเปล่าๆ ว่าไหมแกงหน่อไม้เราจะต้องมีใส่ลูกโดดนะ ใส่ลูกโดดไปด้วยค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้จะได้กินแล้วค่ะ กะว่าจะต้มให้มันสุกอีกสักหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากให้หน่อไม้มันไม่ให้ หน่อไม้มันขมมากค่ะ <laughs> มั่นใจมากว่าแกงหน่อไม้จะอร่อย ฉะนั้นที่น้ำพริกเราตำไม่มีอะไรมากเลยนะ มีหอมกระเทียมกะปิแล้วก็ พริกเท่านั้นเองค่ะ เพื่อนๆมาเตรียมตัวมากินกันด้วยกันเลยค่ะ แกงหน่อไม้จะสุกแล้ว เดี๋ยวรออีกสักนิดนึงนะคะ ต่อไปเราจะเอาผักมาใส่นะคะ เห็ดหน่อไม้เราก็ต้มนานพอสมควรแล้วค่ะ ต่อไปเราเอาผักก็จะมีใบแมงลักชะอมชีลาวชะพูเนาะ ก็ของพวกนี้ที่ว่าเอามาใส่แกงหน่อไม้ ไม่รู้เหมือนกันว่าแกงผักหรือว่าแกงหน่อไม้ แกงผักใส่หน่อไม้หรือว่าแกงหน่อไม้ใส่ผัก
เธอเราปิดทีวีแล้วมั้ง แข่งกันใหญ่เลย
คนบ้าเหอเพิ่งเจอผักเมงลักผักอะไรพวกนี้ค่ะ เอาดูสิว่า <laughs> ใส่แล้ว คงจะต้องอร่อยแน่ๆเลยค่ะ มาม่าวันขอฝากข่าวไปทาง เพื่อนๆทางยุโรปนะคะ มาม่าทำแกงแบบนี้และจะกินเผื่อนะคะ ทุกคนทุกท่าน ใส่ผักยังจุใจเต็มที่ไม่อั้น <laughs> ไม่รู้เหมือนกันว่าแกงหน่อไม้หรือแกงผัก ค่ะ
เออ ใช่
กลิ่นหอมตลบอบอวนทั่วบ้านเลยค่ะ ข้างบ้านก็ต้องได้กลิ่นแน่ๆ
เดินไปเดินมา หอม ขยับไปไปแล้ว เออเปิดขึ้นมาให้หน่อย บวกแล้ว เอออันนี้แล้วก็บวก
แกงเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ มาม่าวันขอขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจ ขอฝากกด love กดไลค์กดแชร์ให้กับมาม่าวันแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ